สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิด.เรื่อง.อยู่ รายการสาระดีๆเกี่ยวกับบ้านคอนโดและที่อยู่อาศัยครับ
เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมโครงการต่างๆ เพื่อให้ท่านได้เลือกบ้านที่เหมาะกับตัวเองครับ
ผมบูมครับ
ผมมิสโอครับ
พี่โอครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ Villa อโศกนะบูม
ครับผม
ของ TCC Capital โครงการนี้อยู่ใกล้กับ MRT เพชรบุรี
แล้วมันมีความน่าสนใจยังไงครับ
ตัวโครงการเนี่ยมันมีเนื้อที่ 4 ไร่กว่าบูมเป็นตึก
ครับผม
42 ชั้น แต่มีห้องอยู่แค่ประมาณ 500 กว่าห้องเอง
จำนวนยูนิตประมาณนี้แสดงว่าห้องส่วนใหญ่นี้ต้องเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงใช่ไหมฮะ
ใช่ก็จะเป็นห้องเป็นโครงการที่เหมาะกับคนที่มองหาห้องใหญ่ๆ
ครับผม
แล้วก็ตัวโครงการนะเสร็จแล้วนะบูม
ครับ
พี่อยากจะพาบูมและท่านผู้ชมเนี่ยไปดูโครงการที่เสร็จแล้ว ดูว่าเขาทำงานออกมาแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ของจริงเป็นยังไงเนอะ
ถูกต้องไปกันเลยไหม
ไปกันเลยครับ
ไปเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการคิด.เรื่อง.อยู่วันนี้มาพบกับโครงการ Villa อโศกจาก TCC Capital Land ครับ โครงการนี้เป็นคอนโดมิเนียม High Rise 42 ชั้น 525 ยูนิต ตั้งอยู่บนถนนเพชรบุรีตัดใหม่ครับ ตัวโครงการนี้อยู่ห่างจาก MRT เพชรบุรีประมาณ 150 เมตรครับ ซึ่ง Villa อโศกนี้นะครับจะเป็นโครงการที่เน้นยูนิตที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะครับ โดยขนาดห้องจะเริ่มต้นที่ one bedroom ขนาด 40 ตารางเมตร ไปจนถึง penthouse ขนาด 300 ตารางเมตรก็มีครับ โครงการนี้จะมี Facility ส่วนกลางอยู่ที่ชั้น G ชั้น 6 แล้วก็ชั้น 39 เดี๋ยวเราตามมิสเตอร์โอไปดูที่ชั้น 6 กันก่อนเลยครับ
นี่คือชั้น 6 นะบูม
ออกมาแล้ว
ซึ่งเป็นชั้น Main Facility ของ Villa อโศก
ครับผม
เขาจะแบ่งเป็น 2 โซนนะ โซนด้านนี้ก็จะเป็นโซนที่เรียกว่าเป็นโซนผ่อนคลาย มีสระว่ายน้ำ มีที่นั่งเล่นสวนหย่อมอะไรพวกนี้
ครับ
ส่วนโซนด้านนี้ก็จะเป็นโซน Active ก็จะมีพวกฟิตเนส พวกเครื่องออกกำลังกายต่างๆ อยู่ด้านนี้
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยดีกว่า
พี่โอนำไปเลยครับ
มา ด้านนี้นะ ก็จะก่อนจะไปถึงโซนที่เป็นฟิตเนสด้านนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นโซนสำหรับเด็ก ก็จะมี kids club มี game room อยู่ด้านนี้
เป็นห้องเด็กเล่นกับห้องเล่นเกมนั่นเอง
ใช่ ใช่ แล้วก็มีที่นั่งเขาทำแยกเป็นส่วนๆไว้ 3-4 จุด ไว้ตรงนี้เพื่อให้พ่อแม่ผู้ปกครองมานั่งรออยู่ด้านนอก
จริงๆแล้วเขากลัวพ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะเข้าไปเล่นด้วยไงพี่เขาเลยต้องจัดที่นั่งไว้ข้างหน้า
สงสัยเดี๋ยวผู้ใหญ่เข้าไปเล่นแล้วจะอยู่นานนะ
เดี๋ยวนะ
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสวนที่ทำเป็นสนามหญ้า
ครับ
แล้วก็มีพวกเก้าอี้นั่งเป็นจุดๆ
ครับ
เพื่อให้เรานั่งชมวิวอะไรอยู่ตรงนี้เป็นส่วน outdoor
ผ่อนคลายตรงนี้ได้เนาะ
ฟิตเนสอยู่ด้านนี้บูม
ครับผม
ตัวฟิตเนสของเขาเนี่ยจะเป็นฟิตเนสที่เป็นกระจกล้อมรอบทุกด้าน เพราะฉะนั้นก็จะเห็นมุมเห็นวิวอะไรต่างๆ เปิดโล่งไม่ได้อึดอัดคับแคบนะ
ครับผม
แต่ก่อนที่จะเข้าฟิตเนสเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นทางลงไปที่จะเป็น changing room
เป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
มีล็อกเกอร์มีห้องน้ำแยกหญิงชาย แล้วมีซาวน่าอยู่ข้างในนี้ด้วย
ครับผม ครับผม
ไปเข้าไปดูฟิตเนสกัน
อ่ะเข้าไปกัน
ตัวฟิตเนสข้างในก็พื้นที่ประมาณนี้เขาจะแยกโซนนะโซนออกกำลังกายกับโซนโยคะ
เล่นดัมเบลเลยโหยผมยกอันใหญ่สุดเลยพี่โอ
แค่นี้ก็พอแค่นี้ก็พอแค่นี้ก็พอ
จริงด้วยวะ
มาออกมาดูข้างนอกส่วนอื่นๆกันบ้าง ส่วนอื่นเขาก็มีโซนอื่นอีกนะ
ครับผม
ก็จะมีโซนที่เรียกว่า โซนของมินิกอล์ฟ มินิกอล์ฟจะอยู่ด้านบนของฟิตเนส
อ๋อเดินขึ้นบันไดไปตรงนี้
ใช่ขึ้นบันไดด้านนี้ไป แต่ไม่ได้เป็นสนามไดฟ์อะไรพวกนี้
โอ้โหจะให้ได้ก็คงไม่ไหวนะพี่โอ
เยอะแยะนะ เป็นแค่สนามพัตธรรมดา
อ๋อครับ
ซึ่งตัวสนามพัตด้านบนเนี่ยพื้นที่แบบมีสัก 3-4 หลุมเท่านั้นเอง แล้วก็เป็นพื้นที่เปิดโล่งเห็นวิวสวยๆด้วย ข้อดีของมันก็คือผ่อนคลายนะ
เอาไว้ซ้อมวงสวิงก็ได้ไงสมมติแบบ
ใช่แต่ข้อเสียของมันก็คือมันร้อน มันจะใช้งานได้แค่เฉพาะตอนเช้ากับตอนเย็นเท่านั้นเอง
ครับผม
ไปดูสระว่ายน้ำกันดีกว่า
อ่ะไปอยู่ทางนู้นใช่ไหม
ใช่ ตัวสระว่ายน้ำอยู่ด้านนี้
อ่ะ
ซึ่งเป็นสระว่ายน้ำเนี่ย
ครับผม
ที่ใช้สำหรับออกกำลังกายได้จริงจังนะ หรือจะแช่น้ำแบบผ่อนคลายก็ได้เพราะเขามีส่วนตื้นด้วย
อ๋อครับ
แล้วสระว่ายน้ำเนี่ยเป็น Infinite Edge Pool ก็คือเป็นเห็นวิวสวยๆด้านนู้น
พอข้างล่างข้างๆเขาทำเป็นกระจกใสเนอะ
ใช่ด้านนู้นเป็นสุขุมวิทนะ เห็นวิวสุขุมวิทแบบสบายๆ นอนชมวิวได้สบายๆเลย
เฮ้ยพี่โอไอ้ด้านนี้นี่มันคืออะไรครับเนี่ยทำไมมันดูแบบ
เห็นเป็นกำแพงบ้านกับประตูบ้านใช่ไหม
ยังไงอ่ะ
ด้านนี้เป็นยูนิตพักอาศัยบูม
ครับผม
ซึ่งเป็นยูนิตพิเศษเขาเรียกว่า Sky Home ก็คือเป็นส่วนที่กลับเอาด้านหน้าบ้านมาไว้ด้านนี้
อ๋อเขาย้ายหน้าบ้านมาไว้เหมือนเอามาไว้ฝั่งนี้แทนไง
ใช่ ใช่แล้วก็มีสวนจัดไว้หน้าบ้าน
ครับผม
อารมณ์มันจะเหมือนอยู่บ้านอะ แต่อยู่บ้านที่อยู่ในคอนโด
อ๋อ อ๋อก็คือเป็น
แล้วเปิด
ยูนิตแบบหนึ่ง
ประตูออกมาก็จะเจอสระว่ายน้ำใหญ่ ๆ แบบนี้
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นยูนิตพิเศษ ซึ่งมีอยู่ไม่กี่ยูนิต แล้วก็คงขายไปหมดแล้วล่ะ
ครับผม
ที่นี่ยังมี facility ที่ชั้น 39 อีก เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยดีกว่า
อ่ะไปดีกว่าครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 39 นะบูม
ครับผม
ซึ่งเป็นชั้น Privacy Facility เป็น Facility ที่อยู่ บนชั้นที่แบบรับวิวสองด้าน
ครับ
มันจะแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งแรกเนี่ยจะเป็นฝั่งที่เป็นที่เรากำลังยืนอยู่นี้
อืม
ก็จะเป็น Library กับ Mini Theater
อืม
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอยู่ด้านนู้น
อืม
นั้นจะเป็น Sky Lounge เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กันก่อน
อืม อืม
มาเข้ามาเลย เข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอส่วนที่เป็น
อ่า
library ก่อน
อ๋อเขาจะทำเป็นแบบที่นั่งมีตู้อ่านหนังสืออะไรเต็มไปหมดเลยนะพี่โอ
ใช่ตู้เขาก็จะบิวตู้เต็มผนังเลยก็จะวางหนังสือได้แล้วก็จะแยกส่
ครับผม มีที่นั่งได้หลายอันเนอะ
วนที่นั่งสำหรับอ่านหนังสือได้หลายจุดซึ่งก็สามารถรับวิวได้แตกต่างกัน
ครับผม อืม
ส่วนอีกด้านหนึ่งด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของ mini theater
ครับ
ซึ่งจะเป็นประตูเลื่อนอย่างเงี้ยนะบูม
อืม
เวลาเราเข้ามาดูเราก็ปิดประตูก็จะกลายเป็นปิดประตูโรงหนังแล้ว ก็จะปิดไฟมืดๆได้
อ๋อเออก็จะเป็นห้องแบบมืดไปเลยนะ
แล้วก็จะกันเสียงได้ในระดับหนึ่งคนก็นั่งอ่านหนังสือตรงนั้นได้
ครับผม
เนี่ยเข้ามาดูปุ๊บ ก็จะเห็นว่าเขาวางทีวี ตัวใหญ่ไว้อันนี้
อ๋อเออเจ๋งเลยนะพี่โอ
แล้วก็ มีโซฟาสองด้าน
เออ
แต่ตัวโซฟาเนี่ยเราก็ไม่ได้นั่งดูอย่างนี้เพราะในความเป็นจริงโซฟานี่มันขยับได้
อืม อืม
ทุกชิ้นเลยนะ ข
ไหนยังไงอ๋อเออแล้วก็เลื่อนไปเลยใช่ไหม
ยับแยกชิ้นมาก็นั่งดูอะไรพวกนี้ใช่
เราจะจัดไงก็เรื่องของเราเนอะ
เวลาวันเสาร์มีฟุตบอลแทนที่จะนั่งดูเหงาๆคนเดียวในห้อง
ครับ
ก็มานั่งดูกันตรงนี้ได้
อืมเออแล้วถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิงก็มานั่งดูซีรีส์ด้วยกันไง
ใช่แต่ถ้าผู้หญิงยึดนี่น่ากลัวนะ
เออ ยาวเลยฮะ
ยาวแน่นอนเลย
เออถึงตีหนึ่งตีสองอ่ะเออ
ไปเดี๋ยวเราไปดูส่วนของ Sky Lounge กันบ้าง
อ่ะไปครับ
ด้านนี้ก็จะเป็น Sky Lounge แล้วนะบูม
ครับผม
เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกัน
อ่ะ โอ้โหพี่โอ
เป็นไง
โอ้ร้ายมาก
เข้ามาข้างในนี่ เรียกว่า Sky Lounge ได้จริงๆเพราะว่าเขาจะมีจัดพื้นที่โต๊ะสำหรับนั่งทานอาหารเครื่องดื่มคุยงานอะไรกันได้เยอะ
ครับผม อืม แล้วมีหลายจุดเลยนะกระจายเต็มเลยนี่
ใช่ก็แต่ละจุดนี่จะได้วิวที่แตกต่างกันนะ
นะ
ส่วน center ของเขาตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะยาว
มีสตูตั้งเต็มไปหมด
ใช่ซึ่งนั่งรวมๆกันได้สัก15คนสบายๆนะ
ใช่เลยครับแล้วข้างๆนี่ความจริงเราไม่ได้ใช้เป็นที่นั่งสังสรรค์อย่างเดียวนะเราจะมานั่งพักผ่อนอ่านหนังสือทำงานคุยงานเล็กๆน้อยๆแบบชิลๆก็ได้
อืม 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 ใช่เผื่อห้องสมุดคนใช้เยอะไง
เออจริงจริง
เราก็จะมานั่งคุยงานอะไรกันตรงนี้ได้
ครับผม
แล้วก็ที่นี่เนื่องจากว่าจะเป็นจุดที่เขารู้อยู่แล้วว่าคนใช้อาจจะมานั่งดื่มเครื่องดื่มอะไรกันแล้วก็อยู่กันนานๆเพราะฉะนั้นก็เลยทำห้องน้ำไว้ด้วย
อืม ครับ อืม เออมีห้องน้ำในตัวไปเลย
ใช่จะได้ไม่ต้องเดินออกไปที่ห้องตัวเองไงส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะทำเป็นครัว
ครับ อ๋อ
ซึ่งมีส่วนเตรียมอาหารนะแล้วก็ส่วนทำอาหารจริงจังเลย
วางเตา induction ไว้ให้เลยอ่ะ
ใช่มีเครื่องดูดควันอะไรเรียบร้อย
เออ
นี่ก็จะเป็น Facility ของวิลล่าอโศก
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างกันบ้างไหม
ไปกันเลยครับ
มาเลย เข้ามาในส่วนของห้องตัวอย่างแล้วนะบูม
ครับผม
ห้องนี้เป็นห้อง duplex one bedroom ขนาดคือ
อืม
80 ตารางเมตร
ครับ
ตัวห้องเนี่ยเขาจัดเนี่ยเน้นพื้นที่ในส่วนของ living area ส่วนของล่าง
ข้างล่างก็จัดมาเต็มเลย
จัดเต็มส่วนของห้องนอนไปไว้ชั้นบน
ครับผม
จริงๆพื้นที่ขนาดนี้จะจัดเป็น two bed ก็ได้ แต่เขาจัดเป็น
อืม
one bed เพื่อให้ได้พื้นที่ส่วนของ living เยอะๆ
เพื่อให้มันใช้งานแต่ละส่วนได้สะดวกหน่อย
ใช่ ส่วนของข้างล่างเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็เจอส่วนของโซฟารับแขกชุดนี้
ครับ น่ะ วางตรงนี้เลย
ซึ่งวางอยู่ติดกับระเบียง
ครับผม
ก็จะมีพื้นที่เปิดโล่ง1ส่วนละ
อืม
แล้วยังไม่พอก็ยังมีปริมาตรพื้นที่เปิดโล่งด้านบนอีก
เป็นแบบ double volume ขึ้นไปเลยนะครับ
ใช่ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆ นี่เป็นห้องเป็น signature ของห้อง duplex แหละก็จะมีพื้นที่ส่วนตรงนี้
อืม แล้วก็ใส่ทีวีตรงนี้เนอะเอ้ยแต่ที่โอผมว่าโซฟานี่มันแบบแอบ
ใช่ ใช่
ระยะที่ดูทีวีมันแอบแคบเนอะ
ความจริงแล้วเนี่ยห้องนี้มันเป็นห้องแบบไม่ได้ขายแบบ fully furnished นี่เขาแต่งมาให้ดูเฉยๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถขยับโซฟาถอยมาได้อีก
อืม
อันเนื่องมาจากโต๊ะกินข้าวที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันสามารถขยับไปได้อีกเช่นเดียวกัน
เออก็จริงนะ
เพราะว่าผนังตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้บิวแบบนี้มันมีพื้นที่พอที่จะเลื่อนไปได้
เออจริงด้วยครับ
และที่สำคัญเนี่ยตรงนี้พี่ recommend มากๆให้ใช้เป็นโต๊ะทานข้าวแบบสี่เหลี่ยม
อืมทำไมอ่ะพี่
เพราะว่ามันจะเสียพื้นที่แค่ด้านข้างในการยกเก้าอี้ออก
อ๋อ
ส่วนพื้นที่ด้านข้างเนี่ยมันเสียพื้นที่ได้แค่นี้ ตรงนี้ก็สามารถดึงโซฟามาได้ใช่ไหม
อ๋อเข้าใจฮะ
แล้วก็จะได้นั่งสบายหน่อย ไม่ต้องดึงเก้าอี้ออกทุกทิศทุกทาง ซึ่งมันจะเปลืองพื้นที่
ทั้งนี้ก็ทั้งหมดแล้วก็ขึ้นอยู่กับเราเลือกเฟอร์นิเจอร์ยังไง
ถูกต้องมันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเรา แล้วก็จำนวนคนที่อยู่ที่นี่ด้วย
ครับผม
ส่วนของโต๊ะกินข้าวเนี่ยจะวางอยู่ติดกับส่วนครัว ซึ่งได้ pantry ตัว L แบบนี้
อืมวางตรงนี้เลย
ถูกต้องเนี่ยก็จะมีพื้นที่เก็บของเยอะเลยอ่ะ
ตรงนี้ก็วางเครื่องดงเครื่องดื่มอะไรนะ
ส่วนตรงนี้ ใช่ นอกจากจะเตรียมอาหารแล้วยังใช้เป็นที่วางเครื่องดื่มดื่มนมดื่ม
กินนม กาแฟชานะคอนเฟกยกมาตั้งตรงนี้
ใช่ ตรงนี้ก็ติด ตรงนี้ก็วางเครื่องชงกาแฟเนอะ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็เตรียมอาหารทำอะไรกันก็ทำตรงนี้ได้
ครับผม
ส่วนของครัวนี่ยังสามารถทำได้เต็มที่นะ เพราะว่าเขามีเตาไฟฟ้าให้
อืม ครับ
มีเครื่องดูดควันให้
อืม
แล้วก็ตรงส่วนของตรงนี้ก็จะบิ้วเป็นช่องสำหรับใส่เครื่องซักผ้า ซึ่งจะต้องเป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้านะ
อืม อืมไม่งั้น
เพราะว่าฝาบนมันจะเปิดไม่ได้ติดอันนี้
เปิดไม่ได้นะ
แล้วก็ตรงนี้เราจะเห็นว่าเขามีพื้นที่สำหรับวางตู้เย็นอันเบ้อเลย
เออจริงด้วยนะพี่โอวางเป็นแบบบานคู่ก็ได้อะเปิดสองข้างอะ
ใช่แล้วตัวสูงใหญ่ได้เลยนะ นี่เขาวางตัวนี้มาเนี่ยเล็กกว่าสภาพของพื้นที่จริงพอสมควร
ครับผม ครับ
แต่บูมดูนี่ ระยะเนี่ยมันจะแคบหน่อย
เออจริงด้วยนะ
อันเนื่องมาจากว่าพื้นที่ตรงนี้จริงๆมันควรจะเป็นพื้นที่โล่งๆ แต่เขาบิวตู้มาให้ดูเป็นแบบนี้
อืมครับผม
ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาตู้นี้จะดีมาก
อืม
ก็ไม่ต้องบิวตู้ใส่แบบนี้ เวลาเราเปิดตู้เย็นเราจะมีระยะ มีพื้นที่ที่มันไม่อึดอัด
อ๋อครับผม
ก็จะใช้งานได้สบายขึ้น
ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันดีกว่า
อ่ะไป
ชั้น2ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะ แต่ก่อนจะขึ้นไปเนี่ยบูมดูนี่
ห้องน้ำ
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเป็นแต่ว่าเป็น powder room
ครับผม
ก็คือมีส่วนแค่อ่างล้างหน้ากับโถสุขภัณฑ์เท่านั้น
อาบน้ำไม่ได้
อาบน้ำไม่ได้ ถ้าจะอาบน้ำต้องไปอาบชั้น2
มีห้องน้ำข้างล่างเนี่ยดีนะพี่โอ บางทีเนี่ย ผมไปกินอะไรที่มันแบบ กลิ่นแรงมา
จะได้ใช้ตรงนี้ไม่ต้องขึ้นไป
ไป
ไม่ต้องไปใช้ข้างบน
ผมจะได้ลุยข้างล่างได้เลยอีกคนนึงจะได้ใช้ข้างบน
ใช่ ใช่ หรือบางทีเราแบบจำเป็นต้องเข้าห้องน้ำพร้อมกัน2คน จะได้ไม่ต้องรอกันใช่ไหม สามารถใช้ข้างล่างได้
แล้วบางทีมันอั้นมาตั้งแต่ข้างนอกเนี่ยมันวิ่งขึ้นชั้นบนเนี่ยมันไม่ทันนะ
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วใช่ไหมขึ้นบันไดไม่ไหวใช่ไหม ก็จริงห้องน้ำนี่เห็นเป็นห้องน้ำสองห้อง ทั้งที่มี one bedroom มันก็มีประโยชน์ตรงนี้แหละ
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องนอนข้างบนกัน
ไปดีกว่าครับ
ส่วนของข้างบนเนี่ยเขาจะมี ราวกันตกนะที่บูมเห็นเนี่ยเขาจะทำเป็นกระจกนิรภัย
ครับ
tempered glass ทั้งหมด
มันจะได้ดูไม่อึดอัดนะ
ใช่จะไม่ดูเป็นแบบกั้นๆเป็นข้อจะดูโล่งโปร่งไปหมด
ครับผม
แล้วพอขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นห้องทำงานใช่ไหม แล้วบูมดูนี่สิตู้นี้เป็นตู้วางหนังสือ
นี่คืออะไรพี่
ตู้วางหนังสือไง
มีความพิเศษยังไง
นี่บูมดูนี่
อ๋อนี่คือประตูออกไปไหนเนี่ย
เป็น ประตูกลเว้ย
เฮ้ยไม่ใช่นะ
<laughs> คือห้อง duplex มันจะเป็นห้องที่คาบเกี่ยว2ชั้น
ครับผม
ตอนที่เราเข้ามาข้างล่างเนี่ยมันเป็นชั้น 29 แต่อันนี้ก็คือชั้น 30 ใช่ออกไปโถงทางชั้น 30 เราจะบิ้วปิดแบบนี้ก็ได้
อันนี้ก็ออกไปชั้น 30ไง อ๋อครับผม
หรือเราจะเปิดเป็นประตูก็ได้
ซึ่งเป็นไอเดียที่ดีนะ
เวลาเราต้องการลี้ภัยทางอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
เออ เออนั่นสิ
จะมีทางเข้าออก2ทางอะไรพวกนี้
ครับผม
ตรงนี้ก็จะทำเป็นส่วนของนั่งเล่นสบายๆแล้วก็ส่วนของโต๊ะทำงานโต๊ะอเนกประสงค์
ครับ อืม ครับผม
นั่งทำนู่นทำนี่ยังสามารถรับวิวด้านนู้นได้ อันเนื่องมาจากว่ามันเป็น
ก็เป็น
ผนังกระจกโปร่งบานสูงตั้งแต่ living area ขึ้นมาด้านบนเลย
ใช่เลยครับก็เป็นมุมส่วนตัวนะ
ใช่ ส่วนของห้องนอนอยู่ด้านนู้นมา
ครับผม
เข้ามาดูกันเลย ตัวห้องนอนเนี่ย จะเป็นส่วนที่ไม่ได้เน้นมาก อย่างที่บอกคือที่นี่เน้นส่วนของ living area มาก
ครับผม
ตัวห้องนอนก็มีตู้เสื้อผ้าบานขนาดพอประมาณอยู่ตรงนี้ แล้วก็วางเตียง 6 ฟุต วางทีวีปลายเตียงได้ ก็ฟังก์ชันก็ครบ
ครับผม
เพราะว่าจะออกไปทำงานก็ไปนั่งทำข้างนอกใช่ไหม
อืมใช่
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผนังส่วนที่รับวิว
ครับ
ซึ่งก็มีผนังส่วนรับวิวประมาณเท่าที่เห็น
อืม
ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวอยู่ด้านนี้
ครับผม
ตัวห้องน้ำเขาเนี่ย ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก แต่มีฟังก์ชันครบนะ
ครับ
ก็จะมีทั้งส่วนของอ่างอาบน้ำแช่น้ำแล้วก็มีส่วนของฝักบัวอาบน้ำเป็น shower
ครับผม
สามารถใช้งานได้ทั้งสองแบบแล้วแต่เราจะเลือกใช้
แล้วก็ไม่ต้องไปยืนอาบในอ่างเช่นเคย
ใช่ ใช่ ตรงนี้มันก็เป็นการใช้งานที่ practical อะใช้งานได้โอเคสุดแล้ว
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราออกไปสนุกกันข้างนอกดีกว่า
ไปเลยครับ ประตูนี้ได้ไหม
เฮ้ย ออกข้างล่างดีกว่านะ
<laughs> โอ้โหพี่โอครับห้อง Sky Lounge ที่นี่นี่ผมชอบมากเลยนะเนี่ยถึงกับต้องมานั่งสรุปกันตรงนี้เลย
บูมเพราะว่าห้องลักษณะแบบนี้เนี่ยที่เป็น sky lounge เนี่ยมันเป็น value ของตึกสูง
ครับผม
แล้วตึกเตี้ยจะทำแบบนี้มันก็ไม่สวย
อืม
แล้วที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่ว่าตึกสูงทุกตึกจะทำแบบนี้ให้
อ
มีเฉพาะบางตึกเท่านั้นเอง
ืม อื
นี่ก็เป็น value ที่เขาสร้างไว้ให้
ม ครับผมว่าแต่โครงการ Villa อโศกนี่มันเหมาะกับใครครับพี่โอ
ก็เหมาะกับคนที่ทำงานย่านนี้หรือต้องการที่อยู่อาศัยย่านนี้แถวสุขุมวิทอโศก
ครับ
มองหาโครงการซึ่งเดินทางโดยรถไฟฟ้าได้สะดวก
อืม
รถไฟใต้ดินนะ
อืม
แล้วก็มีทางด่วนให้ขึ้นลงใกล้ๆหน่อย
ครับผม
ที่สำคัญเนี่ย ต้องการห้องที่มันใหญ่ๆอยู่ได้จริงจังหน่อย
ครับ
แต่ก็ต้องแลกมากับราคาต่อห้องที่มันจะสูงกว่าห้องเล็กๆที่อยู่แถวๆนี้ทั่วๆไปนะ
ใช่แล้วครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการ Villa อโศกนะครับก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ Think of Living เช่นเคยครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าท่านไม่อยากจะพลาดรายการนะครับอย่าลืม subscribe ครับหรือเข้าไปที่ youtube.com/thinkofliving ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับผมและหากคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งคนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยที่เหมาะกับตัวคุณอยู่นะครับก็อย่าพลาดชมรายการคิด.เรื่อง.อยู่รายการสาระดีๆเกี่ยวกับบ้านคอนโดและที่อยู่อาศัยครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปาพี่โอเราไปหาเครื่องดื่มมาเตรียมปาร์ตี้
นมไหมนม
เนอะกาแฟอะไรเงี้ยบิสกิตคุกกี้
ได้ อยู่ตรงนี้ไปถึงช่วงค่ำๆก็คงจะดี
อืม